จะถามสามข้อคะอ่ะอถามเลยเรื่องนี้ศิลค่ะข้อที่หนึ่งเรื่องนี้ศิลข้อที่สองเรื่องอความจําข้อที่สามก็จําไม่ได้แล้วถา <laughs> ตื่นเต้นได้หม <laughs> ตืนเต้น,ม,นมากแล้วก็วันนี้มากันสามคนนะคะวันนี้มากันสามคนแล้วก็เพื่อนนี่ก็มีเรื่องนี้สินเหมือนกันค่ะ<ช>และอีกคนหนึ่งเรื่องทุกขเวทนาที่ตอนนั่งปฏิบัติแล้วทําไมมีเวทนามากเรื่องที่หนึ่งถามว่าอะไร เรื่องนี้สินของหนูค่ะไม่หมดไม่หมดแล้วจะทํายังไงอะคะคือหนีมาชาติหนึ่งแล้วเรื่องนี้สินมีมากมายนี่เยอะแยะเลยแล้วก็หนีด้วยการใช้วิธีฆ่าตัวตายยิงปืนนีนี่ปวดหัวไหมเป็นค่ะไอที่ปวดหัวเนี่ยเพราะยิงตัวตายนีนี่พอมาชาติใหม่จับอะไรเป็นนี่หมดแล้ววิธีแก้ยังไงอะค่ะยิงอีกโอ้ <laughs> เคยคิดเคยคิดว่าจะยิงตัวตายนะคะกรรมที่เคยฆ่าตัวตายเนี่ยโยมตายมาแล้วเนี่ยสองร้อยชาติฆ่าตัวตายถ้าโยมทํายิงอีกครั้งหนึ่งก็เป็นสองร้อยหนึ่งชาติถ้าโยมคิดจะตัดกรรมโยมนั่งเจริญภาวนาอธิษฐานถ้าข้าพเจ้าเคยฆ่าตัวตายด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ขอให้จิตดวงที่เคยฆ่าตัวตายอย่าเกิดจะมีข่าพเจ้าอีกมันจะได้ ลัดทางเปลี่ยนไปไม่งั้นมันจะซ้ําๆเพราะว่านิสิตเน,นี้ยมันไม่รู้มาจากไหนเราเไม่ได้เป็นคนสร้างเงยอะมากเลยค่ะ,<ฮ>ะมันทบกันทบกันทบกันไอไอคนที่ให้กูก็ไม่มีปานีเลยซัดหน้าซัดหลังแล้วก็ฟ้าคนนู้นมาไต่คนนี้ฟ้าคนนี้มาไต่คนนูน<ช>้นคือมันลอดทางอ่ะใช่นี่มาแล้วชาตินึงหนูจะแก้ยังไงนะคะปฏิบัติกรรมฐานปฏิบัติกรรมฐานทุกวันนี้หนูสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แล้วทําที่บ้านทําได้ไหมคะทําได้แต่ไม่เหมือนที่วัดทํที่<ล>วัานั่งที่วัดท,ที่วัดพิชัยญาณเนี่ยมีคนบวชอย่างน้อยสี่ร้อยคนตอนนี้หนูมีลูกเล็กสองคนนะคะอย่าอย่าไปสงอย่าไปสงสารลูกเรืออะไรนะถ้าคิดจะหลุดกรรมฝากกับใครไว้สองวันเองสองวันใช่ไหมอสองวันแล้วตอนนี้เนี่ยมันจะออกพรรษาอยู่แล้วถ้าโยมมาทําในช่วงนี้โยมหลุดเลยพ้นวิบากเลยค่ะ พนวิบากตรงนี้หมดหนี้ไหมคะหมดหนี้ยม